รีวิวเครื่องเล่น CD วิทยุ Line In นะครับ แล้วก็ระบบนาฬิกาตั้งปลุกได้ตั้งปิดได้นะครับ เป็น waterproof นะครับเป็นระบบกันน้ำนะฮะตัวนี้น่าจะกันน้ำกระเด็นประมาณนี้นะฮะไม่ได้กันน้ำแบบลงไปแช่นะครับ เป็นยี่ห้อ TEES นะครับ TEES นะครับ โมเดล TSR 9888 นะครับ ใช้ถ่านได้นะครับ มีช่องใส่ถ่าน แต่ตัวนี้ผมไม่ได้ลองให้นะฮะ แต่รางถ่านสะอาดเอี่ยมเลย มีระบบกันซีลกันน้ำเรียบร้อย ใช้ถ่านเบอร์ C ทั้งหมด 6 ก้อนนะรางถ่านสะอาดเอี่ยมเลย น่าใช้ได้เพราะว่าใช้ไฟ DC ครับ เครื่องนี้เป็นไฟ DC นะครับ ก็คือมีหม้อแปลงแถมให้เลยครับ มีหม้อแปลงลูกนี้แถมให้พร้อมใช้เสียบตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ซื้อไปพร้อมใช้เลยนะหม้อแปลง 9 ถึง 12 โวลต์บวกใน มีช่องหูฟังระบบสตูดิโอแล้วก็มีช่อง Line In เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกนะครับ อย่างเช่นโทรศัพท์หรือว่าพวกบลูทูธหางปลาเข้ามาทำตรงนี้เป็นบลูทูธได้นะครับ เริ่มต้นนะฮะเสียบหม้อแปลงนะครับ เสียบหม้อแปลงตรงนี้นะครับ ที่แถมให้นะซื้อไปเสียบไฟบ้านเราได้เลย เสียบตรงนี้นะครับ เปิดเครื่องนะครับ เปิดเครื่องก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนระบบฟังก์ชันก็คือปุ่มที่2นะครับ จะเลือก CD FM AM แล้วก็ aux in ก็คือ line in นะครับ ตัวนี้ next reverse ปกติ play stop ตัวนี้เป็น volume บวกลบนะครับ พวกนี้จะเป็นพวกระบบตั้งนาฬิกานะฮะตั้งปลุกนะครับ จะมีรอยหน้าโอ้โทษทีนะครับ หน้าจอไม่มีดำนะครับ ตัวนี้ไฟติดปกติ เปิดเครื่องมาปุ๊บนะฮะ พวกนี้จะเป็นพวกฟังก์ชันโปรแกรม CD แล้วก็ตั้งปลุกประมาณนี้นะครับ นี่ฮะตั้งปลุกนะครับ จะมีรูประฆังเข้ามานะครับ ระบบตั้งนาฬิกานะครับ ตั้งปลุก ตัวนี้จะเป็น เดี๋ยวขออนุญาตไปที่ระบบ CD ก่อนนะครับ เดี๋ยว test ระบบ CD ให้ดูก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวอธิบายปุ่มทีหลังฝั่งเนี้ยนะครับ จะเป็นพวกตั้งนาฬิกาแล้วก็ตั้งโปรแกรม CD มากกว่า แล้วก็ตั้ง sleep นะครับ เป็นฝาแบบเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดดันอย่างนี้ขึ้น แล้วก็ดันอย่างนี้ แล้วก็ดันอย่างนี้ลงนะฮะแผ่นก็จะเริ่ม run นะครับ แผ่นก็จะเริ่มหมุนนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับแผ่นก๊อปแผ่นรอยอ่านเนี่ยมันอ่านเร็วนะครับ อันนี้ volume นะครับ
1と1 2、2と1 3、
เสียงจะออกทุ้มๆนะครับ
3 と1 4、4と1
Next Reverse ปกตินะ Play Stop นะครับ
足す2、1と2 3、2と2 4、
ตัวนี้จะเป็นตั้งพวก Replace all Random นะครับ
3 と2 5、4 と2 6、5と2 7、
ปุ่มนี้ตั้งปลุกนะครับ
6 と2 8、7 2 9 8と2 9
นะครับตั้งปลุก 2ตั้งปลุก 3เนี่ยประมาณนี้นะครับ
足す3 1と3 4 2と3 5 3と3 6
ตัวนี้เป็นตั้ง sleep ปุ่มนี้ตั้ง sleep นะครับ
4と3 7
ตั้งได้ 90 นาทีนะครับ
5 と3 8 6と3 9
ก็คือตั้งปิดเครื่องนะครับ
7と3 10 8と3 11 9と3
พวกนี้เป็นตั้งโปรแกรม เกี่ยวกับระบบนาฬิกานะครับ
足す4 1と4 5 4 6
เป็นหูหิ้วนะครับ waterproof นะกันน้ำเบื้องต้นนะครับ
3 と4 7 4 と4 8
มีช่องใส่ถ่านนะแล้วก็เสาวิทยุไม่หักไม่งอ
5 と4 9 6と4 10 7と4 11 8と4 12 9と4。
วิทยุรับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ Stop Play ปกตินะฮะ หน้าจอไม่มีดำนะฮะ หน้าจอเป็นไฟ พื้นดำนะครับ ต่อไปกดฟังก์ชันก็คือปุ่มนี้เวลาเปลี่ยนนะครับ วิทยุก็คือปุ่มนี้ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
ภาพหรืออะไรแบบนี้ เพราะนั้นถ้าเราทำงานให้คุณกับ
จูนคลื่นก็คือ next reverse ตรงนี้นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ 91 92 93 แล้วนะฮะ ไล่ไปเรื่อยๆ มันจะ detect คลื่นนะ เวลาเจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ เวลาเจอคลื่นรับคลื่นดีครับ นะครับ กดค้างไว้แล้วเจอคลื่นจะหยุดเอง นะครับ
อาลีเพย์
ถึง 108 เมกะเฮิรตซ์นะครับ รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ
เพราะเราแบบมีเขาเรียกว่าอะไรความนิยมของเรา
กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ AM ก็
มันก็ออกมาโผเดิมก็คือ
ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะเราจะ auto reverse นะครับ
มีนายกเข้า มา นายกก็คือนักการเมือง
ต่อไปกดอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น
แล้วยิ่งนาย
aux in ก็คือ line in นะฮะสามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเข้ามาในช่อง ใต้หูฟังนะครับ อันนี้จะเป็นหูฟังนี้จะเป็น aux in ก็คือ line in นะต่อผ่านสาย EX 3.5 อันนี้ผมต่อจากเครื่องนี้นะครับ
แบบว่าหนึ่งในลูกทัวร์ทิพย์เหรอคะ
เกือบไปแล้ว
ทันสมัยมากนะอาจารย์เนี่ย
ทันสมัยเนี่ยผมพล็อตเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาเรามานั่งคุยกันเรื่องไอ้นี่ไหม
อันนี้ aux นะครับสามารถต่อจากอุปกรณ์ภายนอก
ทัวร์ทิพย์ดีไหม
อะไรนะ
เช่นโทรศัพท์เข้ามาฟังที่เครื่อง
เออ
life skill
นี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมปิดนะครับถอดออกนะฮะ ตัวนี้พร้อมใช้มีหม้อแปลงแถมนะครับ เป็นแบบหูหิ้วสวยนะครับ วิทยุเทป line in นะฮะวิทยุก็รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ CD ก็กดปุ๊บก็อ่านปั๊บนะครับ กด stop เวลาม้วนเอาแผ่นออก นะฮะ ปิดเครื่องก็ตัวนี้นะครับ ปิดเครื่องเปิดเครื่องนะครับนี่ปิดก็จะเป็นนาฬิกานะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ